ครับยังบ่โดน
เอาเอา
เอ้า
เอาเอา
อ้าว
โอ้
หลังแรกกับมันแล้วครับ
ย
งอตัวน้อยครับตัวน้อยๆแต่ว่ากะ
โอ้ย
พอคุยจะได้เกิดใหม่นี่
<laughs>
ไง
มาแล้วหลังนี้มาแล้วครับ
หยุด
โอ้
โอ
เด้อ้
ไปทำบุญมาย้อนหยังนี่แม่
เอาเอาเอาครับมาอีกแล้วครับ
นี่ละถ้าที่ว่าพวกร้อยเมียบ่
อืม
โอ้
ปลารถ
ปลารถหรือปลาลุดครับ
ปลารถครับปลารถนี่ครับปลารถครับปลารถครับปลารถปลารถ
โอ้ เบิ่งเบิ่งครับได้ มาอีกตัวครับเดี๋ยวเดี๋ยวครับบ่ใหญ่หรอกครับแต่ว่ากับพ่อได้ปนแรงครับอ่ะ
นี่ครับนี่
แอบสมโพธิครับ มือนอย่างเนาะ
เปียงหมูครับเปียงหมู
โอ้โอ้
โอ้
นะ มันก็สุดยอดแล้วครับ
บรรยากาศกลางทุ่งนะครับ
นี่ บรรยากาศต้องจานพงเลยมัน นี่แหละ
เอาพี่น้องมากินน้ำหุ้งน้ำกันเดี๋ยวขอทาติดตามนะครับรอติดตามยามเบ็ดนะครับมันที่ออกมาจากไหนสิได้หรือไม่ได้ ติดตาม
One, two, three, come on! Come on, come on.
มาครับสิพาไปยามเบ็ดบ่เนี่ยครับ
เอามานี่นี่ครับ
ใส่ไว้แล้วครับ
อืมใส่ไปแล้วยามเบ็ดเดี๋ยวหันกินตำบักหุ่ง
ยามเบ็ดเลยครับเด้อ
เอ้ย
แอดสมพงษ์ มันมาเนาะพี่น้องเบิ่งเบิ่งรุ่นซอยกันครับ
เนี่ย
หลังแรกมาแล้ว
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ฮะ
เอิ้นหมามากินก้างเอิ้นก้างมากินหมา
โอ้โหโอ้
โอ้ยังยังยังบ่โดนครับยังบ่โดน
โอ้ เอาเอา
เอ้า
ว้าย
เอาเอา
อ้า ว
โอ้
หลังแรกกับมันแล้วครับ
ย
งอตัวน้อยครับตัวน้อยๆแต่ว่ากะอื้ม
โอ ย
พอคุยจะได้เกิดใหม่นี่
<laughs>
ไง
อืม
น้อยน้อย
อืม
ทำไรก็เอาดอกเฮ้อ
อื ม เป็นได้หลังนั้นเป็นไงครับ
โอ
บ่มีหยังครับบ่มีหยังหลอน
้
นี่ปั่นเหี้ยหวยบ่เด้า
อืมสงสัย เบิ่งเบิ่งเบิ่งครับหลังนี้ครับมาแล้วครับมาแล้วหลังนี้มาแล้วครับ
แหม คันลูกอุ้มเลย หยุด
โอ้
โอ
เด้อ้
ไปทำบุญมาย้อนหยังนี่แม่
เอาเอาเอาครับมาอีกแล้วครับ
นี่ละถ้าที่ว่าพวกร้อยเมียบ่
อืม
โอ้ อ้วนจังอ้วนจัง
สองสามหลังสองตัวแล้วพี่น้องนี่แต่ว่าตัวน้อยยังน้อยครับไม่เป็นหยังอืม
พ่ออีกผู้สัตว์นี่
เป็นเคสบ่นี่ครับ
จักเอาลวดใส่ไปเออ
โอ้ อ้วนจัง
ปานเปิดบริสุทธิ์
เอาครับหมานแล้วได้สองตัว <laughs> พอพอได้ปนวะ
นี่แหละครับหลังหนึ่งครับเฮ้ยเบ็ดเป่า
<laughs> นี่หลังนี่เป่าครับ
โอ้นายนายนาย ปานบ่เรา
นี่ได้หลังนึงไหม แม่นบ่แม่น
กิมแม่นลวดบ่หมัน เอาแต่หลังถือก
โอ้ยตื่นแอดโพดแล้วจ่าตะป่าข่อย
แนวละซาดนี่ เท่านั้นล่ะ
ทากันได้ไหมล่ะเห็นว่ากระได
เอาครับ
นะครับบรรยากาศยามกลับครับ
จะเฝ้านะครับ
ยามกลับยามกลับครับ
ล่างแข้งล่างขาก่อน
อืม
แอดขี่ย่านครับแอดย่านงูครับ โอ้นายนายเบิดเบ็ดก็เบิดแล้วล่ะ
ถือเมีย
ไล่กลับไล่กลับครับมันเดือกแล้วครับกี่ห้าทุ่มแล้ว
โอ้ย ถือเมียคนที่เสด็จเนาะสิดาเนี่ยเนาะ
โอ้นายนาย โอ้
โอ้ยป่าสิเฮียดอกคือ
ไม่
คุ้มบ่เนาะมื้อนี้คุ้มบ่เนาะ ลงหลังไหนบ่นี่ครับ
บ่ครับบ่ยามเบิดแล้วครับ
วิธีไล่กลับเลยครับมันเดือกแล้ว แอดแต่ละคนก็อยากนอนแล้วเด้อครับบาดนี้
เบิดสู่หลัง
แอดหาไว้ๆแล้วครับ
เบิดละ โอ้นายนาย
โอ
โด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 ้โด
โอ้
เอา
โอ้โอ้
ตัวใหญ่อยู่เลยครับตัวใหญ่อยู่ดิ
ถือบ่ละครับโอ้
โอ้ยโอ้
นี่ปนอิ่มปนอิ่มอยู่
ครับเดี๋ยวเดี๋ยว
ย
ดิ
ครับเอ
นี่เด้ครับปนอิ่มอยู่นี่นี่
อ เออเมียบดาครับเมียบดาครับซ้ำนี่
เออ หลังหลงครับหลังหลง
เมียบดาเมียบดาครับ
หลงหลัง ลงหลงหลังหลังหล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 ังนะครับ นี่มันต้องได้จังสี่
อืม
นี่ครับ บ้านเขา
อืม
คือที่เบิดบ่ไล่ปีกันน่ะ
ได้หลังหลงไหมครับ
หลงหลังหลงหลัง
หลงหลังหลงหลัง
หลงหลังหลังหลงหลังหลง
โอ้จะเป็นหยังเป็นหลงหลงหรอครับ ที่เป็นหลงหลงลืมลืมที่แหละ
คือประมาณ
โอ้สิมีหลังเดียวนี่แหละผมว่าเดี๋ยวนี้
ว่าตรงนี้ หลงหลังหลังหลงนี่
เป็นไงครับผลสรุป
โอ้กับหมาแน่ครับหมาแน่อยู่
อ่า
ไปตัวหนึ่งสองสามปลาเข็งแกบหนึ่งห้าหกตัวก็ปลาเข็งแกบครับ
ได้ได้ได้
ไอ้หาหกตัวครับ
นี่ครับนี่
เอาโจทย์ไปเชียงแกบนะครับ
ครับผม อันนี้คนพักพายดิ
อืม ผักพายครับ
บบเป็นบเป็นบพายกับไปคนพักพายพักพายพายเรือนั่น
ครับ แอดเวฟางไหนครับเป็นไหนบรรยากาศมื้อนี้
มื้อนี้เยี่ยมครับ
นี่พี่น้องเลย
ตำบักหุ่งหมดแล้วพี่น้อง
โอ้กลับมาเนาะ
ร่างขาดแล้วครับบาท
เออ
ผมใส่ผู้เดียวแล้วมั้ง
ลาบต้มปลาต้มนั่งกับเย็ดแล้วเพื่อน เจ้ากับหลายคักคุณ
ผ่านไปเกือบสี่ทุ่มแล้วพี่น้องไปยามมาเบิ่งเบิ่งครับ
เนี่ย งานผัก
เอ้าเงี้ยขี้เดียวเงี้ยยังไงนี่โอ้ตายตาย
เพิ่งกันยาหลายคัก
นี่ครับผลงานนะครับบัดนี้ก็สิได้
เดี๋ยวเป็นโรคไปแล้ว
เท่านี้แหละ มดขี่มดตดล่ะ ไม่ป่าแม่ อันนี้ปลาผูนะครับนี่ นี่เอิ้นเอิ้นปลาผูครับ
มันตัวมันตัว มันตัวน้อยมาครับ
บัวครับมันคืออันนั้นแหละครับ อันนี้เอิ้นปลาแม่นี่เอิ้นปลาแม่
มันพอดี
โอ้แล้วมึงอยากเอา
นี่เอิ้นปลาแม่ครับนี่ปลาแม่
โอ้แล้วมึงอยากเอา
ปลาเข็ง
มันเอาปลากูไปอย่างสิ
ปลาผูครับ
โอ้ยเอาหลายเถอะเว้ยมันอิ่มมือแต่หัวแรงเลยเด้แอดสมโพธิ
มานี่ล่ะพี่น้อง
เบิดของพอดีครับ
ถ้าแตกมันอิ่ม นี่
แสดงแสดงแดกตับ
อืมให้มันอิ่มจังว่าอิ่ม เนี่ยปลาผูลงไป เนี่ยลงไปซี่โตนี่ปลาแม่น้ำก้นโอ้ยรวยรวย ปลาที่นี่ก็เอายังใส่ปะฮึ
เกียร์ครับเกียร์เกียร์
บัวครับต้นผงนัว ผงนัวบ้านเขานี่แหละครับนี่ ผู้ปากเป็นเรือเกียร์นั่นแหละ นี่อ่ะคัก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  เด้อครับเด้อ
เมนูหยังครับแอดสมโพธิเมนูหยังครับเนี่ย
อ่ะปิ้งปลาเถอะกับปิ้งปลาแม่กับตำ ตำบักทั่วบักทั่วบ้านเขาบ่มีได้ครับบัด
อืม หาอย่างน้อบาดนี้ได้
เอาเอา
ขึ้น
นี่เด้ ยอดบักทั่วฟาดลงไปทำไม
ขึ้นเฮียน ขึ้นเฮียนผู้ใหญ่บ้านซะเนาะบาดที่นี่อีหยังเนาะบาดที่นี่เนาะบาดนี้
ไม่ที่เรียกหรอกครับ
ตำบักหุ่งตำบักหุ่ง
ใบอีหยังละบาดนี่
บัว ยอดบักทั่วล่ะครับเนี่ย
ใส่ใส่กันนะครับ
เนี่ยเขาเอิ้นยอดบักทั่ว
อ
นี่ยอดทั่วปีครับตำลงไปบ่ตายครับ
ืม
พ่อกับแม่เพิ่นสอนไว้ว่าจะไปหิในอยู่ในกิน
โอ้ แม่นบ่เนาะบาดนี้เฮียนผู้ใหญ่บ้าน
โอ้ย ฮะ
เนาะ
คือมีเท่านี้ต่ำกว่าใดต้องหาอีกครับ
อืม
มีอยู่ใส่แน่นอบาท หัวปักทัวหาซอยกันไหมพี่น้อง
อืม
ลาวลงมาครับ เดี๋ยวเขาปลาน่ะคนจะแตกกับเกียร์บัน นี่นะครับเด้อเกินย่างป่า ผู้ปากเป็นก็ถือว่าปิ้งป่า นี่แหละครับ โอ้ดินเสยยายดินมากละ เจ้าก็แซ่บ อื้อเมียงเสียบตา เสย เออว่าเสยเสย เสยเสยลูกท่าสีต้องไปใส่ไฟไว้ ยายดินเด้อบักหลาเด้ออดเอา นี่เสย นี่ นี่ไปนี่มันดินนี่อ่ะ เอาบอกตัวมีสามหยอดหนึ่ง
ครั้งนี้ไม่มีหยอดเลยครับ
เอาที่ตั้งใดบาท
ตำใบเห็นบ่นี่
เอาใบเอาครับใบนอนนะครับเด้อ
บ่ครับใบแก่เลยครับ
บ่ได้ครับ มันนี่ซ้ำกินของเขาล่ะครับ ยอดมะขามใส่กันก็ได้ล่ะครับพี่น้อง ถ้าแตกให้กันนวดบ่ตายดอก ให้บอกกินดินเบิดต้องกิน มา
โอ้คุณครับหลายอยู่ครับคุณนะ
นี่
นี่ยากกระเดาครับ
เดี๋ยวพี่น้องใบมะขามนี่ใบบักซัว
ปุ่นหลายอยู่คุณ
มันขึ้นบ่ได้มันสูง ซับบังไฟคือทั้งฟ้าเลยจับหางก็ได้ มันก็ตกตายตัวคน นี่เด้อบักพริกพี่น้องเอ้ย พ่อกับแม่เขาใจดี
ไปเรียกเอาไปเรียกเอา เอาเลยของเขาเบิดแต่จากเรื่อง
อันนี้พันสั่งว่าของเขาหมดแอดแจกว่าสั่นว่า
เออ ของเขาไม่ได้จัดมื้อเช้าไม่ได้ยากแล้วเรื่องไปเครียดเขาเจ้าไปไม่ยาก
เด้อ จังว่ากัน บ่เกินผู้ละห้าร้อยผู้ละพันดอกครับ พี่น้องกันเสียบ่หลาย โอ้บักพริกกระดกคักๆพี่น้องเลย นี่ นี่เด้อพี่น้องบักพริก มาตำ นี่บาทมองสีเลี้ยว ใบมะขาม ยอดบักทั่วพริกแมงลงกัน แอดเวฟไปล้างถาดได้บาทได้คุยเขาแล้วหิวเข่าระบาด
สี่ทุ่มกว่าแล้วครับพยายามเม็ดมาหิวเขา
เอาแม่เจ้าแม่ผู้เฒ่าของกินใส่เนี่ยนะ
นี่
ผมติ้ว
แต่ ผู้สาวว่าจะกินใส่ถุงมือเขาก็กินใส่แล้วเขาจะไปหาตัวคน
บ่
นี่มันตัวคนผู้เรากินใส่ยังไงวะ
เราต้องกินใส่ด้วย
โอ้ยสุดยอดเลยอ่ะ เนี่ยมั้งอ่ะ ใส่เราจะกึบโอ้สุดยอดเลย
กำลังหวานเลย
รอบเด็กครับ สงสัยกะสิเมดคือเก่าล่ะครับรอบเด็กก็ได้
โอ้ยจับ
เบิ่งเอาโลดครับ
จับจับ จับประตูแล้ววะ
อืม
นี่
เยี่ยงอมลอมครับ
อืม
อื้อหือ
นี่สดสดเด้อ
ปากกลมรูดครับแอดเว
เดี๋ยวเราเลย
สดเด้อสดเด้อ
เอาไหม
ใส่ไหม
อืม
ไม่สั่ง ไหม
มีบีความยา
สดไหม
อืม
ความนี่ครับ
ผู้เฒ่าไหม
สดๆเลยได้ครับเนี่ย
ตอนนี้เลยครับ
ได้มาใหม่ๆเลยได้น่ะนะ
อ่า
อื้อหืออ้วนจัง
เขียวอำลำ เขียวดี
ผมบอกบอก ไม่กินของอิ่มเนี่ย
เผาป่าได้ครับ
เห็นพ่อบ่ตาย
เผาปลาตายอันนี้ ตำกลางบักบัก
ถูกตัว
บักทั่ว อันนี้ต้มปลาตะเวนครับ ต้มปลาจีน
อืม
นี่
ปลาเทโพ
ปลาไชโพอันนี้ จานเป้านะครับ อันนี้ ใส่ปลานะครับ
จะทำมันไหนแม่อืมแม่พี่น้องเราจะมากินดีบ่กัน
อืมเอา เขาเด็กนะครับนี่ผ่านไปสามชั่วโมงครับ กล้องเขากันเริ่มสิ รู้ๆกันนั่นแหละครับ
จับมันรู้เลย
จักหิวบ่หิวครับเบิ่งท่าจำแล้วครับ
เอาทุกไป
อืม
อิ่มแล้วเยอะ
อืม
คิดว่าอะไรเนี่ย อืมเรียกอาตุน
โอ้ยของปากนี่เฮียปากอยู่
อยู่บ้านก็ มันคนเสียใจอ่ะ อืม
ไป นี่
โอ้เมื่อยแล้วครับสิล้างถ้วยเก็บถ้วยแล้วครับแอดซุมโพดว่า พอเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ อ่าขอปิดคลิปแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ